Please.
กำลังมาครับขบวนรถไฟฟ้า BTS สายสีลม
Attention please.
ครับ
The next train is for National Stadium.
กำลังเข้าออกในชานชาลาที่สถานีสะพานตากสิน ครับ
Passengers, please queue up in the green zone.
ก็ ประกาศในช่วงเช้าครับ ก็ผู้โดยสารเยอะเท่าไหร่ครับ ว่าที่ในช่วงหยุดวันอาทิตย์ครับ GMU A1 หมายเลข
ผู้โดยสารโปรดทราบ
1137 ครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
โอ้นะนานดูครับ
Attention please.
มีพวทคนหนึ่ง
This train is for National Stadium.
เขาเปิดปิดประตู มาแล้ว ออกจากสถานี สะพานตากสินครับ สวยงามเลยขบวนรถไฟฟ้า BTS สายสีลมครับ กำลังเข้าโค้งครับ มาแล้ว จนต่อทุกสถานีครับ ของ BTS ครับ
Next train is for Bang Ma. Passengers, please queue up in the purple zone.
ก็ รถขบวนรถไฟทางของฝั่ง GMU B2 ครับหมายเลข11845ครับ โอ้ไม่มีป้ายโฆษณาครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ก็ ข้างในไม่มีผู้โดยสารด้วยครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
โอ้มีปวทคนโลคนหนึ่งด้วยครับ มาแล้วออกจากสถานีสะพานตากสินครับ ก็เดี๋ยววันที่28เดี๋ยวผมเดินทางโปรไฟล์ในก่อน ผมเดินทาง กลับบ้านครับรับยาครับ แล้วก็ที่สวรรค์ชาลักที่นครสวรรค์ครับ ไปวันที่28และข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
บริเวณพื้นที่สีเขียว Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
EMU VA2 ครับหมายเลข1995ครับ โอ้โฆษณาใหม่
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็มีคน ขึ้นเยอะหน่อยครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ก็มีรปภ. 2 คนด้วยครับ มาแล้วออกจากสถานีสะพานตากสินครับ กำลังข้าม กำลังเข้าโค้งครับ มาแล้ว
Please. The next train is for Bang Na. Passengers please queue up in the purple zone.
โอ้ กำลังสะสมครับ โอ้ติดโฆษณาใหม่ครับ EMU หมายเลข 7 A1 หมายเลข
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
1104
Attention please. This train is for บางหว้า
โอ้แนะนำผมเลยครับ
เคอรี่เปลี่ยนเป็น KEX อีกไกลแค่ไหนก็ให้ KEX เข้ารับ ประชุมทั้งวันก็ให้ KEX เข้ารับ ขายของรุ่งต้องแถวก็ให้ KEX เข้ารับ
มาแล้ว
ต้องเข้าร้านไม่ว่าไปส่งของก็ให้ KEX เข้ารับ
กำลัง ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ป้ายก็เปิดได้ ไหนก็เปิดได้เรียกง่ายๆสามช่องทางเรียกเลย
รอบริเวณพื้นที่สีเขียว Attention please. The next train is for National Stadium.
EMU
Passengers please queue up in the green zone.
A3 E3 หมายเลข1975ครับ โอ้โฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please.
ก็
This train is for National Stadium.
ชมรถไฟฟ้าครับ
รายงานตอน6 โมงเช้าของทุกวัน
จะติดป้ายโฆษณาครับ
เพื่อความสะดวก
มีรถไฟฟ้า BTS
กรุณาใช้บัตร Rapid ที่มีมูลค่าเพียงพอสำหรับการเดินทาง
มา รถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็
หรือวงเงินไว้ในกรณีสำหรับซื้อบัตรที่จำหน่ายตู้อัตโนมัติ
รถไฟฟ้า MRT สาย
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากศูนย์ www.bts.co.th
สีน้ำเงิน ก็
หรือสอบถาม
รถไฟฟ้าสาย
ฮอตไลน์ BTS
สีชมพูติดด้วยเหมือนกันครับ
026178000
ไปแล้ว กำลังเข้าโค้งครับ
The next train is for Bang Wa. Passengers please queue up in the purple zone.
EMU A B3 หมายเลข1896ครับ โอ้ โฆษณาสีน้ำเงินด้วยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
มีผู้โดยสาร 2
Attention please.
3 4
This train is for บางหว้า
มีขบวน4 4 5 คนครับ เดินออกมาแล้ว มาแล้วสองหน้า กำลัง เข้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
บริเวณพื้นที่สีเขียว
EMU
Attention please. The next train is for National Stadium.
A1 หมายเลข
Passengers please queue up in the green zone.
1169ครับ โอ้โฆษณาสวยเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
โบนัสมาเลยครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ผู้โดยสารขึ้นเรียบร้อย ไปแล้ว ไปแล้ว กำลังเข้าหงครับ
The next train is for Bang Wa.
EMU
Passengers please queue up in the purple zone.
B2 ครับหมายเลข1838ครับ โอ้ ติดป้ายโฆษณา TTD ไว้ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ก็ไทยกระบวนนี้ขอจบ รีวิวแค่นี้ก่อนครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
ออกแล้ว กำลัง เข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เดี๋ยวขอจบแค่นี้ครับ กดช่องสถานี BTS สบายซิงกับวุฒิญาติ เดี๋ยวตอนเย็นเจอใหม่อันนี้ครับก่อนสวัสดีครับ ไปแล้ว ไปเร็วเลย